เปิดภาพหลักฐานชัดเจนตงตงเบสเป็นแบบที่ถูกลือจริงไหม เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่เปิดตัวปุ๊บก็ทำเอาฮือฮาระหว่างเบสท์รักวนีและตงตงกฤษกรท่ามกลางกระแสแสดงความยินดี สาวเบสก็เจอดราม่ามากมายที่บางคนมองว่าไม่เหมาะสม จนสาวเบสเครียดคบเป็นแฟนก็ผิด และหนุ่มตงตงก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าตนนั้นก็ให้กำลังใจ support และอยู่ข้างๆน้องเสมอ นอกจากนี้ก็เจอกระแสถูกลือว่าเป็นคู่ที่เลิกเงียบ แต่ทั้งคู่ก็ออกมาชี้แจงแล้วว่าไม่ได้เลิกกัน แค่ไม่ค่อยมีเวลาแบบแต่ก่อน เพราะว่าสถานการณ์โควิดคลี่คลาย งานก็เริ่มติดต่อเข้ามาก็ต้องต่างคนต่างทำงานและล่าสุดตงตงก็ได้โพสต์โชว์เสื้อตัวเก่งราคา 90,000 บาทสีตก หลายคนก็หลุดโฟกัสไปที่พื้นหลัง พบว่าหนุ่มตงตงถ่ายในบ้านของสาวเบส จนถูกทักว่าจำได้นี่คือบ้านของน้องเบส ใครช่างกล้ามาว่าเขาเลิกกันปั้นน้ำเป็นตัว ใช่จริงด้วยค่ะบ้านของเบส จำโต๊ะคอมเบสได้ เราบอกแล้วว่าน้องอยู่บ้านเดียวกันทุกมุมบ้านเบสทุกครั้งที่ถ่ายน้องไม่อยากจะออกสื่อและต่อไปก็คงจะไม่เห็นน้องถ่ายคู่แล้ว เพราะน้องไม่สบายใจ ลูกกรงสีทองด้วยค่ะ พี่ดูน้องเบสทุกวันจำได้